สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะนี่มาเจอกันแบบคึกคืนยามเย็นหน่อยนะครับ วันนี้นี่เป็นยังไงโอ้โหมากับ Bvlgari นะฮะอีกหนึ่งแบรนด์คู่บุญของน้องนั่นเองนะฮะ ถอนหายใจสักพันครั้งนะฮะเออเฮ้อเฮ้อ
อะอะอย่าเพิ่งถึงขั้นต้องถามเลยอะไร
คือแบบสวยไม่ไหวไง
มัน อ๋อ ว่าเครียดอะไร
หมดเรี่ยวหมดแรงหายใจไม่ทันนะฮะโอ้โหสวยจริงๆนะครับแล้วก็บอกเลยว่า ad ตัวนี้ของเขาเนี่ยแม่ชวนให้งงงวยจริงๆนะฮะหมุนไปหมุนมาติ้วติ้วติ้วเลยนะฮะ
บอกแล้ว แอดโป้เข้าใจคำว่าร้อยวันพันลุกไหม
เอาร้อยวันพันลุก
อ๋อหนึ่งวันพันลุกดีกว่า
<laughs> กลัวว่าจะเป็นหนึ่งวัน สองพันลุกนะสิแอดกิฟแม่สลับปรับเปลี่ยนได้ไวจริงๆนะฮะสำหรับน้องเนาะซึ่ง
เออจริง น่ารัก
ad ตัวนี้นะฮะแอดคิดว่า Bvlgari น่าจะแอบซุ่มถ่ายไว้สักพักใหญ่แล้วนะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักพักใหญ่ๆเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ยที่พ่อบาบินออกมาพูดว่าเดี๋ยวจะมีอะไรออกมาให้ชมกันจำได้ไหมแอดกิฟก็คิดว่าน่าจะเป็น
ใช่
ad ตัวนี้นั่นแหละนะฮะก็นี่เลยฮะมากับผลิตภัณฑ์ของ
มีตาเป๊ะ
Bvlgari นะฮะแอดกิฟพอทราบราคาไหมว่าผลิตภัณฑ์ของ Bvlgari คอลเลกชันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อันใหม่เนี่ยยังไม่ทราบเพราะว่าเป็นแหวนแล้วก็
เดี๋ยวก่อนบอกทุกคนก่อนว่ากินอะไรอยู่
มีสร้อย อุ้ย
บอกก่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะแอปเปิล
ลุยสวนป่ะลุยสวน
อืม
อืม
ลุยสวนค่ะทุกคน
แอดกิฟเขากำลังอร่อยเลยมาถามราคาเขา
คือที่แอดรู้เนี่ยเป็นราคาที่คุณพ่อให้น้องใส่ขำๆ
อ่า
ในงาน แอล วีก็คือเส้นหนึ่งห้าล้านเส้นหนึ่งหกล้าน
อ่ะ ก็คือสร้อยที่เห็นเห็นกันอยู่นั่นแหละที่อยู่ๆมันก็ไป
ที่
match กับชุดซะงั้นน่ะ
ที่แอดบอยเห็นนะก็คือสร้อยสองชั้น
อืม
แล้วความเฉลียวฉลาดในการแต่งตัวของน้องก็คือใส่ข้างในเป็น crop
อ่ะ
เสื้อกับอ่าสร้อยเนี่ยมันสร้อยมันยาวล้ำลงมา
มัน อ่าสร้อยมันจะเด่นเด้งออกมาเลย
โชว์แบบโอ้โหเด้งแล้วแล้วสร้อยตัวที่เขาให้น้องใส่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันเข้ากับตัวเสื้อที่เป็นแบบว่าราชนิกูลของน้องอ่ะ
อ่าเสื้อที่เป็นแบบอ่ะราชนิกุลนั่นแหละแล้วก็มีเปิดเปิดนิดนึง
เออ ใช่แล้วแต่ว่าตัวสร้อยมันดูเป็นเหมือนแบบเป็นโบราณขลังๆด้วยอ่ะ
อ่า จะบอกว่าแอบเหมือนพวกหนังที่เป็นแวมไพร์นึกออกว่าเออเป็นแบบเหมือนราชวงศ์อ่ะ
ยังไงดีอ่ะ เอ อตระกูลแวมไพร์สูงส่งที่อยู่มาหลายร้อยปีจะแบบจะสูงศักดิ์สง่าคืออารมณ์นั้นน่ะเออ
เออ อารมณ์แบบนั้นเลยนะฮะก็นี่เลยมากับ ad ของ Bvlgari นะฮะ mood and tone ดีจริงๆนะฮะบอกเลยแอบอยากจะให้แบบช่วย slow วิดีโอหน่อยได้ไหมกิฟวิดีโอมันเร็วเหลือเกิน
แล้วแต่แอดโป้ยเลยเพราะว่าตอนนี้กำลังจะกินปูอัดต่อ
ดูไม่ทัน โอ้โหหมุนเร็วจริงๆนะฮะบอกเลยว่า Bvlgari บอกว่าจะหมุนช้าไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าทุกแบรนด์เนี่ยเขาก็สตาร์ทออกตัวกันไปแล้วถึงคราวที่ Bvlgari ต้องหมุนเร็วทำรอบตามกันบ้างนะฮะแต่บอกเลยว่า Bvlgari เนี่ยไม่ต้องทำรอบเยอะไม่ต้องเหนื่อยเยอะเพราะมีน้องอยู่ด้วยนั่นเองนะฮะโอ้โหเป็น ad ที่วันนี้มากระหึ่มโซเชียลจริงๆนะครับแชร์กันเยอะมากแอดกิฟ
บอกแอปเปิลไว้คำหนึ่งว่า
ว่า
จริงๆแล้วเนี่ยมีการ
กลืนปูอัดก่อนไหม
เคี้ยวโอ้โหวาซาบิเผ็ดมากทุกคนแต่เผ็ดไม่เท่าน้องตอนเนี้ยคือว่ามันมีการวางแผนเรื่องของ
โอ้โห
timing เอาไว้แล้ว
อืม
เพราะว่าเนี่ยเป็นไตรมาสสุดท้ายของ
ปีแรก
เอ้ยไม่ใช่ เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสแรก
อ่าเดือนสุดท้ายของไตรมาสแรกเดือนที่สาม
ก็คือเดือนมีนาคม
อ่า
ก็คือปล่อยความตื่นเต้นออกมา และ Bvlgari เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเชิญน้องมางาน Paris Fashion Week
ถูกต้อง
เพราะว่า Paris Fashion Week มันแค่เมื่อวานนี้เองใช่ไหม
วันก่อน
อ่ะหลงวันอีกแล้ว
ย้อนไปนิดเดียว
วันก่อน
วันก่อนนิด
แล้วก็
วันก่อนกับอีกนิดนึง
ให้ ให้เว้นกระหน่ำโซเชียลกันอีกหนึ่งวันเต็มๆ
ถูกต้อง
แล้วก็วันนี้คือยิงต่อเลย นั่นหมายความว่าเขารู้มาหมดเลย
ก็คือจะบอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าจะมี Paris Fashion Week วันไหน และเขารู้อยู่แล้วว่าน้องจะไปในฐานะแขกรับเชิญแบบซุปเปอร์สตาร์พิเศษ front row ของ แอล วี และ
เออ
เขารู้อยู่แล้วว่าการปรากฏตัวกับ แอล วี เนี่ยมันต้องเรียกเสียงได้ขนาดไหน แน่นอนถ้าแปะสร้อย Bvlgari เข้าไปด้วย มันต้องถูกพูดถึงและถูกแชร์ไปอย่างเยอะแยะมหาศาล
เออ แล้ว แล้วบอกเลยว่าที่งงว่าสรุปน้องไปเดิน แอล วี วันไหนน่ะ เพราะว่ายังไม่หยุดดูน้องเลย
หยุดดูไม่ได้
จนจนนึกว่าน้องเดินเมื่อวาน
นี่จะบอกว่าผ่านมา สองสาม วันเนี่ยพูดเรื่อง แอล วี ยังไม่หยุดเลยนะทุกคน บอกเลยว่าแหมอินจริงๆกับเรื่องนี้นะฮะ
จริง ตอนเนี้ยความลำบากใจตกเป็นของลิลลี่ทั้งหลายละ
เออ
จะเทรนแท็กอะไรกันก่อน
แท็กกันไม่ไหว
เยอะมาก ไม่หวาดไม่ไหว
ไหนจะโอ้ยเยอะจริงๆนะฮะ
เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ
อ่ะ ก็ต้องบอกว่ารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าชิ้นต่อไปที่ออกมาจะเป็นอะไรนะฮะ
อันอันนี้คืออันนี้นะคะ นาฬิกากับกับแหวนอ่ากับแหวน
นาฬิกากับแหวน แหมแหวนนี่เขาหมุนติ้วติ้วติ้วโชว์อยู่ขนาดนี้แอดกิฟ
อ๋อ
ขายเป็นหลัก
อ๋อ การถ่ายทำก็เหมือนแบบ
เออ
บี ศูนย์ก็คือเป็นวงกลม
เออ
เป็น circle แบบว่าให้ดูทันสมัยดูอะไรด้วยโอ้ยมีความรู้นะขอขอขอกินอีกคำได้ไหม
เฮ้ยอูแอดกิฟมีความรู้ อ่ะ ไปกินลุยสวนกับแอดกิฟดีกว่า กินข้าวกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม แอดกิฟสวัสดีเร็ว
อืม อืมอืม
พูดไม่ได้ลุยสวนติดคอนะฮะ อ่ะ ไปแล้วทุกคนค่อยๆกิน อย่าไปกินข้าวแบบแอดกิฟนะครับ อาหารจะไม่ย่อย